สามสิ่งที่จะทำให้คุณโชคดีทุกวัน หนึ่ง ตื่นขึ้นมาคุณอย่าเพิ่งหยิบโทรศัพท์มือถือหรืออย่าเพิ่งทำอะไร ให้คุณนั่งสมาธิ ห้า นาที เพื่อคุณจะได้จูนตัวเอง เพราะช่วงเวลาที่คุณตื่นมาสมองคุณมันยังโล่งๆอยู่ มันจะทำให้คุณจูนได้ง่าย และทำให้คุณรับแต่สิ่งดีๆเข้ามา สอง ให้คุณพูดขอบคุณ ให้คุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ขอบคุณตัวคุณเอง แม้เรื่องนั้นหรือสิ่งนั้นเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ตาม การที่คุณขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจและมีความสุข เช่น ขอบคุณเตียงนอนนุ่มๆที่คุณมีอยู่ ขอบคุณผ้าห่มอุ่นๆที่คุณได้ห่ม ขอบคุณหมอนนุ่มๆที่คุณได้หนุน ขอบคุณบ้านที่คุณมีอยู่ ขอบคุณรถที่คุณมีอยู่ ขอบคุณทุกความสำเร็จของคุณที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณเงินทุกจำนวนในกระเป๋าของคุณที่คุณมี การที่คุณพูดขอบคุณสิ่งเหล่านี้ทุกวัน มันจะทำให้คุณรู้สำนึกในคุณค่าของสิ่งที่คุณมีอยู่ และรู้สึกไม่ขาด เมื่อคุณรู้สึกไม่ขาด มันจะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ โชคดีๆเข้ามาหาคุณ และทำให้คุณเพิ่มพูนขึ้น สาม ให้อภัยตัวเองทุกวันกับสิ่งที่คุณทำผิดพลาด เพราะถ้าวันนี้คุณรู้จักการให้อภัยตัวเองทุกวันทุกวัน มันจะทำให้คุณไม่ไปเสียเวลากับเรื่องเดิมๆ และทำให้คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ และนำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่โชคดีเข้ามาหาคุณ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่โชคดีทุกวันให้ทำสามสิ่งนี้